ความคาดหวังของเพื่อไทยพอเปิดตัวทีมเศรษฐกิจออกมามันจะได้รับการตอบรับจากกระแสของคนไม่เอาพลเอกประยุทธ์กลับกลายเป็นว่าไม่เป็นไปอย่างที่คาดและคนในพรรคเพื่อไทยก็รู้ไม่มีปัจจัยใด ที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเพิ่มกระแสมากกว่านี้อีกแล้ว ดังนั้นการที่พรรคเพื่อไทยหรือทีมกลยุทธ์ของพรรคเพื่อไทยจะหยิบเศรษฐาทวีสินมาปั่นนะมันยากครับเพราะมันต้องฝ่าด่านความนิยมของสุดารัตน์ฝ่าด่านความนิยมของพิธาทะลุขึ้นไปซึ่งระยะเวลาที่เหลืออยู่ไม่พอ 2. เมื่อพรรคเพื่อไทยเปิดตัวทีมเศรษฐกิจ ความคาดหวังของเพื่อไทย คาดหมายว่า พอเปิดตัวทีมเศรษฐกิจออกมา มันจะได้รับการตอบรับ จากกระแสของคนไม่เอาพลเอกประยุทธ์ กลับกลายเป็นว่า ไม่เป็นไปอย่างที่คาด กลายเป็นเรื่องปกติ และจะมีกระแสด้อย คือกระแสน้อยกว่าการเปิดตัวเศรษฐาทวีสินเสียด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นการตั้งหมอพรหมินทร์เนี่ยหมอมิ้งเนี่ยเป็นประธานคณะทีมงานเศรษฐกิจของพรรคตั้งเศรษฐาเป็นที่ปรึกษาพันศักดิ์วิญญรัตน์สุภวุฒิสายเชื้อปานปีกิตติรัตน์รัตนนองแล้วก็สสที่ทำหน้าที่เป็นทีมเศรษฐกิจเดิมของเพื่อไทยเข้ามาเป็นทีมงานเศรษฐกิจ ต้องบอกกับท่านทั้งหลายอย่างนี้ครับ สองกระแสนี้ไม่ปังนะ และคนในพรรคเพื่อไทยก็รู้ และที่พูดนี่ไม่ได้ด้อยค่านะครับพูดความจริง ว่า ไม่มีปัจจัยใด ที่จะทำให้พรรคเพื่อไทย เพิ่มกระแส มากกว่านี้อีกแล้ว ถ้าหากสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่ พรรคเพื่อไทยคาดหมายว่า เมื่อมีการยุบสภาแล้ว อุ๊งอิ๊งเนี่ยจะมาแถลง นโยบายพรรค ชุดใหญ่ ซึ่ง ในทางการข่าวนี่ ก็เป็นนโยบายซ้ำๆกับนโยบายของก้าวไกล ซ้ำกับนโยบายของไทยสร้างไทย ซึ่งสองพรรคการเมืองนี้ เปิดไปแล้ว แล้วก็มีรายละเอียดลงไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการลดค่าไฟของไทยสร้างไทยที่ลดลงมาเหลือ 3.50 บาทไม่ว่าจะเป็นบำนาญประชาชนของไทยสร้างไทย 3,000 บาทต่อเดือนสวัสดิการผู้สูงอายุสวัสดิการก้าวหน้าของก้าวไกล 3,000 บาทต่อเดือนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ประกาศมาแล้วครับดังนั้น การที่พรรคเพื่อไทยคาดหมายว่า ในวันยุบสภาและอุ๊งอิ๊งจะมาแถลงประกาศนโยบายสำคัญสำคัญและจะ กระชากกระแสเนี่ย มัน จึง จะไม่เป็นตามที่พรรคเพื่อไทยคาดหมายไว้ ไม่ใช่ว่าผมนี่ คิดนะครับ ทีมกลยุทธ์ของพรรคเพื่อไทยก็คิดเหมือนกัน เขารู้ว่านี่สูงสุดแล้วครับ เพราะกระแสทางการเมืองนั้นเนี่ย มันต้องเป็นกระแสที่บีบคั้นหัวใจถึงจะชนะแบบแลนสไลด์ เช่นการนำเหตุการณ์การเสียชีวิตของคนเสื้อแดง100 กว่าศพบาดเจ็บ 2,000 มากระชากอารมณ์ความรู้สึกของคนทั้งประเทศในการเลือกตั้งเดือนกรกฎาคมปี 2554 จนทำให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ประกาศตัวเพียงแค่ 49 วันแลนสไลด์วันนั้นเนี่ยรัฐบาลเดิมเนี่ยครับ ใช้อำนาจรัฐเต็มที่ ปิดกั้นการหาเสียง ล็อกคอหัวคะแนน ของพรรคเพื่อไทยในพื้นที่อีสานในพื้นที่ภาคเหนือสสจังหวัดมหาสารคามคนหนึ่งครับ ได้หาเสียงเพียงแค่2 วัน วันหนึ่งคือไปวันจับเบอร์ วันที่สองคือก่อนการเลือกตั้งเพราะนอกจากนั้นออกหาเสียงไม่ได้เลย มีคนติดตามถ่ายภาพมีคนไปล็อกมีด่านมาตั้ง บ้านติดถนน เลี้ยวซ้ายก็มีด่านตำรวจเลี้ยวขวาก็มีด่านตำรวจไปไหนไม่ได้เลยครับ แกหาเสียงวันสุดท้าย เอามอเตอร์ไซค์สวมเสื้อแดง ใส่เสื้อแดงครับกับทีมงาน 2-3 คน แล้วก็มีโทรโข่ง ขับมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไอ้ตำรวจก็ไม่สงสัยไง ผู้แทนขับมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปหาเสียง ขับไปหมู่บ้านนั้นก็ป่าวประกาศครับบอกว่าผมนี่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย ได้มีโอกาสออกมาหาเสียงวันนี้ วันอื่นไม่ได้ออกมาเพราะเขากั้นไว้ จึงอยากชวนพี่น้องคนเสื้อแดงทั้งหลายในหมู่บ้านนี่ แห่รอบอำเภอแห่รอบเหตุเลือกตั้งโอ้โหท่านทั้งหลายครับคนมันรออยู่ไง ก็แห่กันออกมา มอเตอร์ไซค์จาก 4-5 คันเป็น10เป็นร้อยเป็นพัน รวมกันไปที่หน้าศาลากลางอำเภอ หน้าศาลาว่าการอำเภอ ท่านทั้งหลายครับ คนเป็นพันเป็นหมื่นแห่วันเดียว แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เลือกตั้งถล่มทลาย ชนะกระบวนการจัดตั้งกระแสชนะกระสุนแบบถล่มทลาย นี่คือกระแส นี่คือการกระชาก เพราะอะไรครับ เพราะความรู้สึก อารมณ์ความโกรธแค้นของพี่น้องประชาชน ที่มีใจเป็นธรรมทั้งหลายนี่ ได้เห็นการฆ่ากลางเมืองหลวง ในเหตุการณ์สลายการ ชุมนุมในปี 53 คนตายเป็นร้อยบาดเจ็บ 2,000 นี่คือกระแสครับกระแสที่มากระชาก ความรู้สึกของคนที่จะลงคะแนนเลือกตั้งว่ายังไงต้องเอาเพื่อไทย ยังไงต้องล้มรัฐบาลชุดนี้ลงไปให้ได้ รัฐบาลสมัยนู้นคือ ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย นี่กระแสครับนี่คือแลนด์สไลด์ คนที่วางกลยุทธ์ ให้กับพรรคเพื่อไทยก็ทราบเรื่องนี้นะครับไม่ใช่ว่าผมจะมาอวดรู้อวดเก่งนะเขาก็ทราบเหมือนผมนี่แหละ ว่ามันไม่มีกระแสแบบนั้น กระแสวันนี้คือเบื่อ เบื่อประยุทธ์ เบื่อสามปอ เบื่อความไร้ประสิทธิภาพเบื่อความไม่เอาไหน มันเป็นอารมณ์เบื่อแล้วอยากเปลี่ยน แต่ในปี 2554 มันไม่ใช่อารมณ์เบื่อครับมันเป็นอารมณ์คั่งแค้น อารมณ์เครียดแค้นแล้วอยากเปลี่ยน ต่างกันนะครับ นี่ถ้าท่านมองอย่างใจเป็นธรรม ท่านจะเห็นอารมณ์สองอารมณ์นี้ แล้วคนวางกลยุทธ์ ให้กับพรรคเพื่อไทยนี่ก็รู้อารมณ์สองอารมณ์นี่แหละครับอารมณ์เบื่อ แล้วอยากเปลี่ยน กับอารมณ์แค้นอารมณ์เครียดแค้นคั่งแค้นแล้วอยากเปลี่ยน มีพลานุภาพต่างกัน มีพลานุภาพต่างกัน ดังนั้น เขาจึงประเมินว่าจะไม่มีทางทำให้กระแสของพรรคเพื่อไทยมากขึ้นกว่านี้แล้วไทยเท่านี้ละ 40% และกระแสของอุ๊งอิ๊งก็เท่านี้ละ 30% ดังนั้นสิ่งที่จะต้องทำก็คือรักษาความนิยมอันดับหนึ่ง ไว้ให้ได้ ไว้ให้ได้ก็ต้อง เน้นการเอาใจแฟนคลับอย่างที่ผมย้ำตลอดครับ ว่าการเดินหน้า ออกรณรงค์หาเสียงของพรรค เพื่อไทยเป็นการ entertain แฟนคลับ เป็นการ รักษาความรักความชื่นชมไว้ ไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะเพิ่ม คะแนนไปกว่านี้เพราะ เพิ่มยังไงก็เพิ่มไม่ได้เพราะองค์ประกอบมันหมดแล้ว องค์ประกอบของแคนดิเดตนายกก็สูงสุดแล้วครับ ไม่มีใครจะเป็นแคนดิเดตนายกตัวจริง จากอุ๊งอิ๊งไปได้ อุ๊งอิ๊งต้องได้เป็นนายกแน่ เศรษฐาไม่มีวันได้เป็น จะตั้งหมอชลน่านหัวหน้าพรรคมานั่งอีกก็ไม่มีวันได้เป็น เพราะเก้าอี้นายกรัฐมนตรีมีไว้ให้อุ๊งอิ๊งเท่านั้น นี่ทุกคนทราบครับ จากกระแสแคนดิเดตนายก มาเป็นกระแสนโยบาย อย่างที่ผมพูดนะครับ ยุบสภาแล้วเปิดนโยบายมามันก็เป็นนโยบายคล้ายกับก้าวไกล เป็นนโยบายคล้ายกับไทยสร้างไทยมันก็เหมือนกัน กระแสทีมเศรษฐกิจ เปิดออกมาแล้วมันก็น่าช้ำเพราะมันคนเดิมนะ มันมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทย หมอมิงพันศักดิ์ นี่สุภวุฒิปานปีกิติรัตน์นี่มันสมัยนู้นนะครับ ย้อนหลังไปเป็น10 กว่าปี มันยังไม่มีอะไรใหม่ แฟนคลับเพื่อไทยจึงถามผมว่าเอาแล้วทำยังไงอ่ะ นี่พูดแล้วไม่ได้บอกวิธีเลยว่าทำอย่างไรพรรคเพื่อไทยถึงจะกระชากกระแสจาก 40% ให้มันขึ้นทะลุไป 54% เหมือนสมัยยิ่งลักษณ์และทะลุขึ้นไป 60% ให้มันแลนสไลด์จริงที่บอกว่าจะได้310หรือจะได้377เหมือนเดิมนี่ทำอย่างไร เฉลยครับ มีทางเดียว มีเพียงหนทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้พรรคเพื่อไทย สามารถแลนสไลด์ ได้ผู้แทนราษฎรซึ่งวันนี้เพื่อไทยเองก็ประเมินว่าแค่ได้210 220นะครับ ดังนั้นมีทางเดียวที่พรรคเพื่อไทยจะมีกระแสทะลุขึ้นไปถึง300บวก มีทางเดียว นั่นคือความเสียสละของอดีตนายกทักษิณชินวัตรต้องสื่อไปถึงอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับท่านต้องเสียสละตัวเองแล้วเพราะท่านก็รู้เหมือนกับทีมกลยุทธ์ทีมปราศัยของท่านเนี่ย ได้พูดบนเวทีหลายครั้งได้ให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่า ถ้าครั้งนี้ พรรคเพื่อไทยไม่แลนสไลด์ถึง310โอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลนี่ไม่มีเลยนะครับ และถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลในเที่ยวหน้านี้พรรคเพื่อไทยจะล่มสลายจะเดินตามรอยพรรคกิจสังคม จะเดินตามรอยพรรคชาติไทยและจะเดินตามรอยพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ กระแสพี่น้องประชาชนจะเปลี่ยนไปเลือกพรรคการเมืองอื่น ไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลหรือไทยสร้างไทยที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตเพราะมันเป็นพรรคใหม่ ประชาชนชอบของใหม่ตลอดเวลา สดใหม่ใหญ่ดังนี่คือเรื่องที่พี่น้องประชาชนชอบ ท่านทั้งหลายครับ การเสียสละของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นผู้นำตัวจริง ของพรรคเพื่อไทย ท่านต้องเสียสละ ท่านต้องกล้าหาญในการกลับเข้ามาในประเทศ ก่อนการเลือกตั้งจะเลือกตั้งวันที่ 7ท่านต้องอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1อย่ามากระชั้นชิดนะครับ ภาษาอีสานบอกว่าอย่ามาจ้อ อย่าจ้อหลายประชาชนมันกลับอารมณ์ไม่ทัน สร้างอารมณ์ไม่ทันแต่ถ้ามาไม่กระชั้นชิดเนี่ยก่อนวันหย่อนบัตรเนี่ยวันที่ 7 พฤษภาเนี่ย มาแล้ว